เป็นยังอ่ะ
โอ้ จะออกลูก เอาสำลีบากันก็ไม่หายคันจิ๊บมันคันอยู่ข้างในคันหูทีไรอะคนลุกทุกที
โอ้แต่มันมักเร็วเนาะ
ถ้าอาบน้ำตะหัวน้ำก็เข้าหนูก็เอาผู้ชายปั่นอย่างนี้โอ้บ้านจนแห้งมันก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนมันจี๊ดจ๊าดทุกทีคันหูทุกทีคนลุกคนชายมา อ่ะ โอ้ย โอ้ย
ผู้ใดเหยียบตีนมึง
เอาว่าไป คันจี๊ดมันคันอยู่ข้างในอ่ะคันหูทีไรอะคนลุกทุกที ถ้าพี่จ้าหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยอันนั่งเกาอย่างนี้โอ้ ตอนเธอยืนหนูไม่เคยคันสักที คนเริ่มเป็นสาวได้แค่5-6 ปี หูก็มีอาการเหม็นมากเลย
เชื่อ
อ่ะ โอ้ยอ่ะ
อ๋อ
เอาทุเรียนมาปัดก็ไม่หาย
พอลูกใหญ่ เห็นแล้ว
คันเสียงมันคันอยู่ข้างในคัน
โอ้โห
ในเอาคนลุกทุกที
แลบ
ถ้าหากใครเอาหัวให้หนูได้โอ้ อ่ะ โอ้
พอไปแล้ว
ของใครเป็นของดี จะลองให้ฉีดยาสัก5-6 ทีถ้าของพี่ดี ก็ไม่กัน แม่รู้สึก กันได้
รอบต่อไปคุณพ่อเชียร์